คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ เราอยู่กันที่ mir4 กับน้องพลหน้าไม้ เหมือนเดิมนะครับตอนนี้น้องพลหน้าไม้เลเวลเพิ่งจะขึ้นมาได้41นะฮะก็ไม่เคยมีเวลาเล่นเลยช่วงนี้ นะฮะไม่ได้พาเธอมาเลย นะครับก็เวลได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็กลางคืนก็ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้น้องหน้าไม้นะครับก็ เราไปดู ภารกิจงานประจำวันก่อนดีกว่านะครับว่างานประจำวันของเราเนี่ยของน้องพลหน้าไม้เนี่ย นะครับ10ภารกิจเนี่ยน้องหน้าไม้ได้เท่าไหร่แล้วได้ไป3แล้วนะครับตอนนี้ภารกิจที่4ก็คือจู่โจมบอส นะฮะซึ่งน้องหน้าไม้ทำสำเร็จไปแล้วนะครับ ได้4แล้วครับต่อไปเป็น เรื่องของการเก็บแร่ล้ำค่านี่เราก็ไม่มีอะไรครับก็ไปขุดแร่นะครับ ที่ก้อนแร่ก็ไปขุดแร่แล้วก็ ต่อไปเรื่องของการสร้างสรรสร้างนี่ก็ทดลองไปแล้วนะครับทดลองไปแล้วเราจะผ่านไป ไปลำไทเก๊ก10 ครั้ง10 รอบก็โอเคไปแล้วนะครับ เก็บสมุนไพรก็โอเคแล้วทีนี้จะพาไปดูนี่ จตุรัสเวทก็ทดลองเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ อะไรเอ่ย ภารกิจทำซ้ำ ภารกิจทำซ้ำมีไหมเนี่ย อ้าวทำไปแล้วนะครับภารกิจทำซ้ำทำไปแล้วก็พาไปเข้า จตุรัสเวท กับยอดเขาลับแล นะครับ2รายการไปลองดูนะครับ เข้าจตุรัสเวทก่อนเลย แต่ที่เดินนะครับ จตุรัสเวทตอนนี้ตั๋วก็ยังมีอยู่2ใบนะครับตั๋วอยู่2ใบ นะเข้าได้เลยนะครับเข้าไปเลย การเข้าไปจตุรัสเวทเนี่ยก็จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เราควรจะเข้าอยู่แล้วนะครับในแต่ละวัน ถ้ามีเวลานะครับเข้าได้รอบละครึ่งชั่วโมงเพราะว่าข้างในนี้มี option เยอะมากเลยนะครับ ก็เข้ามาก็จะมีตัวละคร นะฮะ เนี่ยตัวละครที่เป็น NPC อยู่4ตัวละคร5ตัวละครนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวละครตัวกลางเลยที่เป็นตะกร้านะครับก็คือเข้าไปซื้อน้ำยาต่างๆนะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่จตุรัสเวทมนต์ นะครับ นี่เลยซื้อไปทั้งหมด แต่ที่แป้นพิมพ์ซื้อไป 1,000 ขวดนะครับ นี่ครับ 1,000 ขวดเรียบร้อย ซื้อ 1,000 ขวดเรียบร้อยแล้วเราก็ นี่เลยนะครับตรงนี้ นี่ เข้าตรงนี้เลยนะครับแต่ปั๊บดูที่จะไปเข้าห้องไหนมันต้องสุ่มนะครับมีห้องเยอะมากเลย ต้องสุ่มเข้าไปที่ห้องฝึกฝน1นะครับนี่ครับพาไปทัวร์นะครับพาไปทัวร์จตุรัสเวทมนต์เนี่ยห้องฝึกฝน1นี่นะฮะ ห้องฝึกฝน1แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง ให้ ประตูวาร์ปตัวนี้เขาเปิดนะครับ เป็นแวบแวบแวบเป็นสีเขียวแวบแวบแล้วก็แตะเข้าไป เราไปดูห้องที่2เราจะเจออะไร ห้องประสบการณ์1เห็นไหมครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับห้องประสบการณ์1นะก็เข้าไปเก็บเวลนั่นเองไปฟาร์มเวลนะฟาร์มเวลมาที่นี่ได้นะครับ ลองต่อไปอีกห้องที่3ห้องที่3เจออะไรเอ่ย ห้องอะไรเอ่ยห้องอะไรเอ่ย อ้าวกลับมาที่จัตุรัสเวทมนต์อย่างเดิม นะฮะ มันกลับมาที่ห้องเดิมเราลองอีก ห้องประสบการณ์1อีก นะฮะ ลองดูนะครับว่าเราจะสุ่มเนี่ยการสุ่มแต่ละครั้งเราจะไปสุ่มอะไรบ้างมีซ้ำนะครับมีซ้ำ ห้องทองคำ2นี่นะครับห้องทองคำ2เราก็ดูว่าห้องไหนถ้าคนน้อยๆหน่อยเราก็ไปลุยได้นะครับไปลุยได้ลองดูก็ได้อันนี้ น่าจะคนน้อยหน่อยลองไปลองดูนะครับ นะฮะ มันก็จะมีห้องข้างๆด้วย นะ เข้ามาแต่ละห้องก็จะมีข้างๆนะครับข้างๆนี่ ซ้ายขวา มีกลางมีซ้ายมีขวาใช่ไหมครับนี่ฮะเราต้องระวังให้ดีนะครับบางที จะมีเจ้าพ่อเข้ามาจองห้องอยู่ วิ่งลากมอนอยู่นะครับ นะฮะนี่ถ้ามอนมันลุมเราเราก็ตอบโต้ซะหน่อยนี่ครับ นี่ นะฮะอันนี้เขาจัดการแล้วเนี่ยจะมาตีเราแล้วบรรดาเจ้าพ่อทั้งหลายแหละ เราก็ลองวิ่งไปดูนะครับไปดูห้องซ้ายนะห้องซ้าย ห้องซ้ายจะมี คนเยอะไหมมีเจ้าพ่ออยู่ไหม อ๋ออยู่นู่น นะฮะ มีเจ้าพ่ออยู่นู่นนะฮะ นี่อันนี้เราพลังน้อยเราต้องระวังถ้าไม่งั้นตัวละครเราถูก ตีสลบนะครับสลบก็ เนี่ยมาแล้วมาแล้วปั๊บ มาตีแล้วจะมีสัญลักษณ์ก็คือจอแดงวาบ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  พอตรงนั้นเราขี้เกียจจะไปตอบโต้เพราะว่าเรารู้ว่าพลังตัวเราน้อยเนี่ย เราจะตอบโต้ไปก็ตายเปล่านะครับเดี๋ยวตัวละครเราก็สลบไป โผล่ที่ห้องกลางอีกเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหลบเราก็แตะที่ตรงนั้นเลยครับแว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 บนะครับเข้าประตูมิติมาเลย นี่เข้าประตูมิติมาเลยแล้วก็ แวบต่อไปดูถ้าเราไปลงห้องไหน ห้องประสบการณ์2เนี่ยฮะ ก็ไปทัวร์อย่างเงี้ยครับ นี่ครับ บางทีก็จะมีคนมาชวนเราเข้าตี้เราก็เข้าได้นะครับเข้าปาร์ตี้นะฮะ ห้องผู้นำ2ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ต่อไป ไปดูอีกห้องหนึ่งครับทัวร์นะครับพาทัวร์นะครับ ห้องทองคำ2เนี่ยไอ้ที่วิ่งวิ่งวิ่งนำไปแล้วก็ monster ตามไปเป็นกลุ่มๆนะอันนั้นนะ ฮะ ก็สันนิษฐานไว้เลยว่าบรรดาพวกที่เขาจะขาโจขาโจ พวกนี้พวกพลังสูงหน่อยก็จะมาเก็บเวลด้วยวิธีนี้กัน นะบางคนก็ใจดีก็ปล่อยแบ่งให้ คนอื่นเนี่ย เข้ามา ร่วมแจมได้นิดๆหน่อยๆแต่บางคนไม่ยอมเลย ห้องทั้งห้องนี่ข้าจะเหมาคนเดียว นะฮะ ก็ทุกที่มีแต่คนเห็นแก่ตัวฮะมีทุกที่ครับ นะมีทั้งใน ชีวิตจริงแล้วก็ในโลกของเกม เพราะว่าตัวละครที่วิ่งอยู่ในเกมผู้ควบคุมก็นั่งอยู่หน้าจอนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นตัวละครตัวไหนที่เห็นแก่ตัวก็แสดงว่าผู้ควบคุมเขาที่นั่งอยู่หน้าจอนะเป็นคนที่มีนิสัยเห็นแก่ตัวด้วยเช่นเดียวกันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับปกติอย่าไปซีเรียสกับมัน นะฮะ นี่อันนี้เป็นห้องอะไรเอ่ยห้องสมบัติ ปรากฏว่าลองหมุนดูซิ ปรากฏว่าหีบสมบัติเนี่ยมันถูกเปิดไปแล้วอ่ะ เนี่ย มันถูกเปิดไปแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับนี่ก็รอว่ามันจะ เกิดใหม่นะฮะมันจะเกิดใหม่ปั๊บเราก็รีบเปิด นะฮะแต่ก็ระวังโดนตุ๊บนะฮะอ่ะพาทัวร์ห้องอื่นต่อไป เนี่ยครับ มาห้องผนึกห้องผนึกนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันมีอะไร นะครับมันก็ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า ห้องนี้ใช้ทำอะไร ต่อไปไปห้องผู้นำหนึ่ง อันนี้ก็โล่งๆนะไม่มีอะไร แต่ในอนาคตการอัปเดต แพทต่อไปเขา ทีมงานเขาอาจจะอันนี้ห้องปีศาจอันนี้จำได้ว่าเคยเข้ามามันจะมี คล้ายๆปีศาจงูฮะปีศาจงู นะ เนี่ยมาตีแล้วใช่ไหมครับเห็นไหม ไม่มีอะไรทำมันเขี้ยวนะเห็นตัวละครอื่นโผล่มาก็มาตีเขาเชียวแก้เซ็ง นะฮะ เป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องปกติ นะฮะ เพราะว่าในเกมไม่มีกฎหมายกำกับ อ่ะโผล่ห้องปีศาจอีกแล้ว น่ายืนอยู่นั่นนะเดี๋ยวไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวก็มาแล้ว เนี่ยเราก็ปั๊บ นะไม่มีอะไรทำก็มาตีเราซะงั้น นะ อันนี้ห้องทองคำ2นะ ส่วนใหญ่มันจะโผล่พวกนี้ครับห้องทองคำห้องเงินขาว นะฮะ ยังไม่โผล่นี่เลยห้องรวบรวม ห้องรวบรวมห้องอะไรห้องทองคำ3นะฮะ เนี่ย กลับเข้ามาก็ต้องระวังถ้าตัวละครเวลต่ำๆถ้าเวลสูงหน่อยพลังลบสูงๆแล้วโอเคห้องประสบการณ์หนึ่งเนี่ยวนกลับมาอีกแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับประมาณนี้เวลาเราถ้าเกิดว่า เราจะเข้าไปฟาร์มไปเวลก็ได้เลยนะครับแต่ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็เข้ามาเพื่อจะมาเอาแต้มนะมาเอาแต้มว่าเราผ่านภารกิจนี้แล้วเนี่ยเราก็ออกตรงนี้ได้เลยประตู ตกลง ปื๊ดเรียบร้อยครับเห็นไหมครับ ส่วนอันนี้ก็คือใน เรา ตัวละครของเราเนี่ยฟาร์มอยู่นะครับฟาร์มอยู่ก็ตีมอนอยู่เพราะฉะนั้นในช่วงที่เราไม่อยู่เนี่ย ก็จะได้ทรัพย์สิน มีค่าที่มอนมัน drop มานะพอเรากลับมาจากที่อื่นมันก็จะมาโผล่ให้มาเปิดให้เราเก็บมาดูต่อไปนะครับว่า งานของเราเนี่ยเมื่อกี้เราได้เสร็จไปอีกภารกิจหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ ภารกิจจตุรัสเวทเนี่ยครับสำเร็จไปแล้วนะครับที่จตุรัสเวทสำเร็จไปแล้ว นะแล้วก็แตะรับเลยปั๊บ นี่นะครับ เราก็ได้แล้ว รางวัลหีบที่1เนี่ยครึ่งแรกสำเร็จแล้วนะครับงานสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วก็รับรางวัลไป1หีบนะครับเดี๋ยวที่เหลือก็ มารับอีก1หีบสุดท้ายนี่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเมื่อถึงหีบถึงรับรางวัลหีบสุดท้ายแล้วเราก็มาดูกันอีกทีนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราไปไล่ภารกิจ รายวันนะครับจนกระทั่งครบแล้วนะครับ ถึงรายการที่10แล้วนะฮะรายการสุดท้ายนี่เราผ่านมาแล้ว9แล้วก็เดี๋ยวรับรางวัลอันนี้นะครับแล้วรางวัลนี้ก็จะเป็นรายการที่10แหละรับกันเลยดีกว่ารับปั๊บเห็นไหมครับ ครบแล้วได้10รายการแล้วจะพามาดูว่า รางวัลเมื่อครบภารกิจรายวันทั้ง10ภารกิจแล้วเนี่ยรางวัลที่2เนี่ยจะเป็นยังไงรับกันเลยปั๊บเห็นไหมครับ นี่จะได้ ยาเม็ด เพิ่มค่า EXP นะครับค่า EXE นะครับค่า EXE นะฮะ ก็ได้อีก เพิ่มค่าประสบการณ์ได้อีก4แผงนะครับ1ชั่วโมง4แผง สิ่งที่บอกว่า ทุกวันที่เข้ามาต้องหาโอกาสเข้ามาทำตรงนี้ให้ได้10ให้ได้นะครับให้ครบ10ให้ได้นี่นะครับเพื่อที่จะมารับรางวัล สุดยอดนะครับรางวัลสุดยอดเมื่อครบ10แล้วโอเคนะครับ ก็ เราได้รางวัลครบ10แล้วก็พามาดูประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ ปลอดโรคปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ